เปิดเม้นชาวเน็ตวิจารณ์ชุดลิซ่าใส่ไปพระราชวังบักกิงแฮม ลิซ่า blackpink ทำให้ชาวเน็ตเกาหลีตกตะลึงด้วยตัวเลือกแฟชั่นที่ไร้ที่ติของเธอ โดยในฟอรัมออนไลน์ของชาวเน็ตไม่สามารถที่จะหยุดพูดคุยเกี่ยวกับชุดสุดสวยงามของลิซ่า blackpink จากงานเลี้ยงของรัฐเกาหลีใต้และสหราชอาณาจักรที่จัดขึ้นที่พระราชวังบักกิงแฮมที่กรุงลอนดอน ซึ่งเป็นภาพที่โซเชียลแชร์ยกย่องเซนส์แฟชั่นที่ไร้ที่ติของลิซ่าโดยได้ระบุว่าเธอไม่เคยล้มเหลวในการเลือกชุดที่สมบูรณ์แบบสำหรับงานใดๆก็ตาม ทางด้านชาวเน็ตและแฟนๆ ต่างก็เห็นพ้องต้องกันว่าลิซ่าเอาชนะตัวเองด้วยตัวเลือกแฟชั่นของเธออย่างสม่ำเสมอ ตัวอย่างเช่นลิซ่าดูงดงามมากเมื่อวานนี้ สไตล์นี้เหมาะกับลิซ่าที่สุด ผมสีดำสนิทของเธอกับความเรียบหรูของชุดเป็นความสมบูรณ์แบบ ฉันได้ยินมาว่าแฟนๆต่างชาติชอบชุดของเธอ แต่แฟนๆในประเทศบางคนแสดงความคิดเห็นว่ามันดูมากเกินไป ถามจริง มากเกินไปตรงไหน มันน่าทึ่งออก บ้างก็บอกว่าฉันบันทึกภาพเหล่านี้ แม้ว่าฉันจะไม่ใช่แฟน ฉันแน่ใจว่าเธอจะดูสวยงาม แม้ว่าจะอยู่ในชุดวอร์มและกางเกง ทั้งนี้ลิซ่ายังได้สวมชุดของแบรนด์ไทย อย่างอาซาว่าเข้ารับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จากจักรวรรดิบริติชอีกด้วย เรียกว่านับเป็นหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ของวงการ K-ป๊อป และเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของประเทศไทยอีกด้วยครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวและข่าวสารจาก K-POP Station หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดกระดิ่งและกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับ